ฟอกเลือดอยู่ดีๆ ขอหยุดฟอกเลือดกลางคันได้ไหม สวัสดีค่ะ วันนี้ Take Care Plus ดูแลกันและกันนะคะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมค่ะ การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะ เป็นกระบวนการที่นำเลือดของคนไข้ออกมานอกร่างกาย โดยผ่านสายส่งเลือดและผ่านตัวกรองค่ะ เมื่อเลือดผ่านตัวกรองจะมีการแลกเปลี่ยนของเสียและเอาน้ำส่วนเกินออกให้ค่ะ เป็นเลือดที่ดีหมุนเวียนเข้าคนไข้ ใน 1 คนจะฟอกคนละประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งค่ะ จากคำถามเบื้องต้นนะคะ ถ้าเราฟอกเลือดอยู่ดีๆ เราจะหยุดฟอกเลือดกลางคันได้ไหม คำตอบคือไม่สามารถขอหยุดกลางคันได้ค่ะ ยกเว้นจากมีเหตุฉุกเฉิน เช่น ความดันต่ำมากนะคะ เจ็บแน่นหน้าอกหายใจไม่อิ่มนะคะ ไข้หนาวสั่นมากเลยนะคะ หรือมีเหตุฉุกเฉินอย่างอื่น เช่น น้ำไม่ไหล ไฟดับ หลอดเลือดของคนไข้มีปัญหาไม่สามารถดูดเลือดออกมาฟอกได้ เนื่องจากว่าการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมค่ะทุกคน เราจะมีการเจาะเลือดของคนไข้อย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้งค่ะ และคุณหมอก็จะปรับแผนการรักษากระบวนการฟอกเลือดตามค่าผลเลือดของคนไข้ ไม่ว่าจะชนิดของตัวกรองนะคะ การเปิดเลือดออกมาฟอกค่ะ การเซตน้ำหนักแห้งค่ะ ชนิดของน้ำยาฟอกเลือด ถ้าหากเราขอยุติการฟอกเลือดกลางคันบ่อยครั้งเข้าค่ะ จะส่งเสริมให้การดึงน้ำและของเสียออกมาไม่ครบ ตามแผนการรักษาของคุณหมอ สรุปค่ะ ถ้าเราฟอกเลือดอยู่ดีๆ เราขอหยุดฟอกเลือดกลางคันได้ไหม สรุปคือไม่สามารถขอได้นะคะ ยกเว้นมีเหตุฉุกเฉินสำหรับวันนี้ Take Care Plus ดูแลกันและกัน ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Take Care Plus ดูแลกันและกัน